อ้าวอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม อันนี้ก็หนีออกนอกประเทศแล้วเมื่อวานนี้เราเล่าไปฮะกรณีสาวเมียนมาโอ้สาวคนนี้มีฐานะคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าถูกหนุ่มอิหร่านนะฉกทรัพย์สินไป 25 ล้านบาท เอาแค่เงินดิจิตอลนะก็ร่วม 20 ล้านแล้ว เราไปตามความคืบหน้าฮะเมื่อวานนี้ทีมข่าว MONO29 ของเราไปลงพื้นที่เลย ไปลงพื้นที่จุดที่ชายชาวอิหร่านนะนำทรัพย์สินบางส่วนของแฟนสาวชาวเมียนมาไปทิ้งครับ พบว่าจุดนี้ฮะเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมฮะที่ทางด้านของ ร่วมกตัญญูเนี่ยเขาไปงมหาโทรศัพท์มือถือ iPhone 15 จนเจออ่ะคุณผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้ทีมข่าวโมโนเราก็เลยไปตามเหมือนกัน บริเวณท้ายซอยภูมิจิตสะพานวอเตอร์ฟอร์ดเขตพระโขนงกรุงเทพครับซึ่งอย่างที่บอกไปก็เป็นจุดที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอ iPhone 15 1 เครื่องเนี่ยนะฮะ ผู้สื่อข่าวเนี่ยติดต่อไปยังอาคารข้างเคียงจุดเกิดเหตุครับโดยนิติบุคคลของอาคารเนี่ยให้ข้อมูลกับทีมข่าว MONO29 ของเราบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยก็คือทางครอบครัวของสาวเมียนมาเนี่ยมีการติดต่อขอภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วนะครับเพื่อที่จะนำหลักฐานเนี่ยไปยื่นให้กับตำรวจแล้วก็ทีมข่าวเราก็เลยมีการพูดคุยต่อครับกับกลุ่มคนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างภายในซอยที่เกิดเหตุเนี่ยนะซอยภูมิจิตเนี่ยให้ข้อมูลครับบอกว่าช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้เนี่ย เห็นชาวต่างชาติคนหนึ่งสวมเสื้อสีดำกางเกงโทนสีเข้มแล้วสะพายกระเป๋าเป้2ใบเดินไปมาที่สะพานวอเตอร์ฟอร์ดในลักษณะแบบมันผิดสังเกตอ่ะโดยนั่งอยู่บนขอบสะพานครับก่อนจะนำวัตถุบางอย่างเนี่ยฟาดกับเสาแล้วเดินมาขึ้นรถโดยสารที่เรียกผ่านแอปพลิเคชันครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ทีมข่าวของเราไปได้มาเนี่ยนะครับขณะเดียวกันความคืบหน้าทางคดีเพราะเรารู้แล้วว่าตอนนี้หนุ่มอิหร่านเนี่ยบินหนีไปแล้วถูกไหมฮะคุณผู้ชมฮะออกนอกประเทศไทยไปแล้วผู้กำกับสน.พระโขนงก็เปิดเผยความคืบหน้าทางคดีครับบอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเช่นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็หลักฐานภายในคอนโดครับ
ค่ะ
รวมถึงการตรวจสอบการเข้าออกของผู้ก่อเหตุแล้วก็ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับว่า ขณะนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุก็คือหนุ่มอิหร่านเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วส่วนทรัพย์สินที่ผู้เสียหายระบุว่าถูกขโมยไปเนี่ยนะฮะนอกจากเงินดิจิตอล20 ล้านแล้วเนี่ยก็มีอย่างที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปเนี่ยนะฮะมีโทรศัพท์มือถือมี iPad มีแล็ปท็อปมีนาฬิกาหรูมูลค่ารวมแล้วเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยนับไปนับมาเนี่ย25 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ตำรวจสน.พระโขนงเองท่านผู้กำกับเองก็ยืนยันนะว่าหลักฐานที่มีในขณะนี้เชื่อว่าจะสามารถออกหมายจับและก็ยืนยันตัวบุคคลอย่างแน่นอนแต่ทีนี้อ้าวหนุ่มอิหร่านเขาหนีกลับไปแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ
ออกนอกประเทศไปแล้ว
ออกหมายจับแล้วมันจะได้อะไร
อืม
ใจเย็นๆฮะคุณผู้ชมท่านผู้กำกับสน.พระโขนงบอกว่าพอศาลอนุมัติออกหมายจับแล้ว รู้ว่าผู้ต้องหาหนีออกนอกประเทศก็จะเร่งประสานตำรวจสากลเพื่อมีการออกหมายแดงต่อไปนะครับผม
ค่ะก็คือถ้าเจอในเครือข่ายตำรวจสากลด้วยกันเนี่ยจับได้เลยนะคะ